สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็ทานประมาณตอน3 โมงกว่านะครับพอดีฝนตก นะครับ แล้วก็ รถติดมากนะครับขับมาจากชลบุรีนี่มองไม่เห็นถนนเลยนะครับ ก็เลยได้เป็นข้าว กะเพรา หมูสับไข่ข้นเบคอนนะครับ ก็ร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็ เอาง่ายๆนะครับ เพราะร้านข้างนอกไม่มีที่จอดกินนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักนะครับ ก็สงสารคนขายของเหมือนกันนะครับ ขายไม่ได้ฝนตกนะครับ ก็เตะ ตักกะเพรานะครับ ทานนะครับคำแรกนะครับ แล้วก็ ไข่ข้นกับเบคอนนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ก็หาทานง่ายๆในร้านสะดวกซื้อนะครับ เผื่อวันไหนฝนตกข้างทางไม่มีอะไรขายก็ เลี้ยวเข้าไปหาอะไรทานได้นะครับ อันนี้ก็เบคอนนะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ทั้งไข่ทั้งเบคอน แล้วก็ ข้าวกะเพรานะครับ สีสันน่าทานนะครับ รสชาติก็อร่อยนะครับ ทานง่ายๆครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ